สวัสดีครับ กินข้าว กินข้าวหรือยัง
กินข้าวกับส้มตำ
ส้มตำไก่ย่าง
กินเป็นแต่ตำบักกอนี่แหละแม่นี่
Favorite food, favorite อาหาร
เอ้ย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวขนมเส้น สวัสดีค่ะ ตื่นมาเช้าขึ้นมาก็อยากจะตำบักกอโลด
ก็อร่อย
สั่งตำบักกอให้แม่นี่
Här, Louis. Sitt. Nej, Aurora. Aurora, bort. Gå och lägg dig nu. Bättre.
เผ็ด กินเนื้อ กินเนื้อแล้วรู้สึกแบบ มันหงุดหงิดนะ กินเนื้องัว กินเนื้องัว เนื้อควาย มันเป็นหงุดหงิด หงุดหงิด เป็นยังไงบ่รู้ ก็เลยบ่ค่อยกินเนื้อพี่น้อง
Chicken liver. เผ็ดมาก ส้มตำเผ็ดมาก
อยากกลับบ้านเด้ กินอ่อมฮวกอยู่บ้าน <laughs>
I think I want pad thai tonight.
ผัดไทยโอ้ผัดไทยก็ทำแป๊บเดียวผัดไทยทำไม่ยากแค่มีน้ำมะขามน้ำมะขามต้มน้ำมะขามเกลือ
Pad thai อร่อย
ต้มน้ำมะขามเกลือ น้ำปลา ต้มเคี่ยวมันได้น้ำซอสหน่อย เอาเปรี้ยวๆจักหน่อย เวลาปรุงแล้วก็ จะใส่เพิ่มอะไรเข้าไปก็ได้ อยากกินเหรอ You want
กิน ใช่
พูดภาษาอีสานสิยายนี้
เดี๋ยวนี้
อยากกิน
อยากกิน
ผัดไทยแห้งๆเฮ็ดให้กินเนี่ย
ผัดไทยแห้ง
เฮ็ด
ๆเฮ็ด
ให้กินเนี่ย
กันนะ
ให้กินนะครับ
โอเคนะครับ Same guy แห้งๆ
ไก่หั่งหั่ง
<laughs> I say แห้งแห้ง
ไก่หั่งหั่ง
Good.
ไก่แห้งแห้งไก่หั่งหั่ง
It's good. It's good to eat when you hang. That's why I call it ไก่แห้งแห้ง
ไก่หั่งหั่งไก่หั่งหั่งโอ้ยหากินอยู่ซ้ายไก่หั่งหั่งเห็นตั้งแต่อยู่จังหวัดอุดรพุ่นละ
I will go. Only see one street in Bangkok. Sell it. Soi 21.
คิดฮอดแม่ยายนี้ไลฟ์สดมื้อนี้แม่ยายนี้อาจสิบ่ได้ไลฟ์สดเด้อค่ะ <laughs> แม่ยายนี้ขอพักเลยส่งคลิปมาหา แม่นี้ขอพักส่วนตัว จ๊ะเอ๋
Coco Jumbo.
โกโก้ แล้วแต่ลูกค้านะคะสบายสบายค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสบายสบายแต่ว่าถ้า ลูกค้า มีปัญหาเรื่อง แบบกินจุกจุกจิกจิกบ่ค่อยขับถ่ายจังซี่แหม โกโก้ ประเด็นของมันเอาตรงประเด็นเนาะโกโก้ เฮาทานเข้าไป มันสิไปเพิ่มมวลน้ำมันสิไปเพิ่มมวลน้ำมวลน้ำเข้าใจมวลน้ำเนาะค่ะเนาะเฮากินน้ำธรรมดามันสิบ่เข้าไปเพิ่ม ขอโทษด้วยค่ะ มันสิบ่เข้าไปเพิ่มอาหารที่แน่นๆ แบบเนี้ย มันจะเข้าไปเพิ่มแต่เวลาขับถ่าย หมายถึงว่าน้ำที่เข้าไปในมวลอุจจาระแน่นๆ อาหารที่มันตกค้างนานๆ เนี่ย น้ำเข้าไปซึม แต่เวลาเราขับถ่ายออกมานะ มันไม่ออกมาหมดไส้หมดพุงเหมือนเรามีตัวช่วย ส่วนตัวโกโก้เนี่ย น้องเขาก็ช่วยได้เรื่องนี้ เขาไปแทรกซึมในเนื้ออาหารอุจจาระที่มันแน่นๆ ที่มันย่อยยากๆ ขังอยู่ในลำไส้เราเนี่ย นั่นแหละค่ะ ทีนี้ให้ดื่มน้ำตามเยอะๆ หนึ่งแก้วไปได้เลยนะคะ ช่วงแรกอาจขับถ่ายหน่อย ขับถ่ายมันทยอยออก มันไม่ได้ออกทีเดียววันนี้ออกหมด ทยอย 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 ทยอยออก ประมาณนี้นะคะ ที่น้องเขาก็คุมได้ 3 ถึง 4 ชั่วโมง ไม่ได้โอเวอร์เกินนั้น คนที่ชอบกินของจุกจุกจิกจิก เขาก็ช่วยได้ค่ะ หรือคนที่ติดขนมหวานแบบเนี้ย ทานไป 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 เหมือนร่างกายของเรา มันไม่มีพลังงาน ดื่มตัวเนี้ยในแต่ละวันร่างกายมันไม่มีพลังงาน มันไม่ค่อยหิวจุกจุกจิกจิก มันไม่มีน้ำตาล เหมือนกับเราชอบกินขนมหวาน พอเราทานไปสักเดือน 2 เดือน เหมือนกับเราหย่านม เหมือนกับเราเอาลูกเราหย่านม ร่างกายของเรามันก็หย่าน้ำตาลประมาณนั้นแหละ ค่อยๆ ออกน้ำตาล ค่อยๆ ออกน้ำตาล ประมาณนั้นนะคะ โกโก้อาหารเสริม ก็คือโกโก้อาหารเสริม ส่วนตัวที่จะลดน้ำหนักได้แท้แน่นอนก็คือเรื่องหน้าตาอาหารข้างหน้า แม่หนูนาแค่เล่าสรรพคุณให้ฟัง ที่เหลือแล้วแต่ลูกค้าจะพิจารณานะคะ บ๊ายบาย สี่ห่อ สองแถมสอง 600 บาท
Promotion, va?
เออ ได้สี่ห่อใหญ่ 40 ซองเล็ก กินดักหัวดักหางได้ กินพร้อมอาหารก็ได้ ดัดแปลงได้หมดค่ะ
โกโก้แซ่บแซ่บ
โกโก้แซ่บๆ แค่เขาเข้าใจว่ามันเป็นคำว่าเพิ่มมวลอุจจาระ มันเฮ็ดให้อาหารเนี่ยแตกโตออกได้ แตกโตออก ขยาย ขยายออก มันเลยทยอยออก เป็นอุจจาระเฮา ประมาณนั้นค่ะ พุงยุบ พุงยุบ กินผักหลายๆ ตามยายนีเด้อ ไปแล้ว จุ๊บๆ จับๆ จวบๆ
Puss puss. Hej då, hej då.